ในขณะที่ เราเจริญสติ ก็ค่อยๆกำหนดภาวนาไปเรื่อยๆ ตามอัธยาศัยของเรา ในเช้าวันนี้การปฏิบัติธรรม ก็เป็นการปฏิบัติ โดยการปรารภเหตุว่าเป็นวันธรรมสวนะ ก็คือเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญภาวนา ซึ่ง กิจกรรมหรือบุญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ ก็เก็บเกี่ยว ตักตวงเอาทำเอาให้เป็นกิจลักษณะ บางคนมีเวลามาก ก็มาตักตวงเอาบุญกุศลตั้งแต่เช้าตรู่ ก็คือได้ถวายทาน ได้สละทรัพย์สินส่วนตัวที่เรามี เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์ แก่บวรพุทธศาสนา ได้ถวายปัจจัยสี่มีอาหารบิณฑบาตเป็นต้นแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ให้ท่านมีกำลังในการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เป็นการขจัดขัดเกลาความตระหนี่หรือมัจฉริยะที่อยู่ในจิตใจของเราให้หมดสิ้นไป ได้สมาทานศีลตั้งใจรักษา ได้สวดมนต์ ได้เจริญภาวนา ก็เรียกว่าได้ เก็บเอาสิ่งที่เป็นบุญกุศลได้อย่างครบถ้วน แต่สำหรับคนที่มาได้เป็นบางเวลา บางโอกาส ก็แสดงว่าเรายังมีความตั้งใจที่จะมา ตั้งแต่เริ่มต้นเราตั้งจิตปรารถนาไว้ก่อน ตั้งจิตอธิษฐานไว้ก่อนว่าพอถึงวันพระนั้นจะต้องหาเวลา มาเจริญกุศล มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมให้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วแค่การที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่อยู่ที่บ้านบุญกุศลมันก็เกิดขึ้นกับเราแล้ว หรือบางครั้งบางทีมันมีเหตุจำเป็นจริงๆที่ไม่ได้มา แต่เราตั้งใจไว้แล้วแหละบุญกุศลก็ยังคงอยู่ เรายังคงหาโอกาสในการที่จะเจริญกุศลต่อไป ในอนาคต อาจจะทำอยู่ที่บ้านเช่นการสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้าน หาโต๊ะหมู่บูชาหาพระพุทธรูปสักองค์หนึ่ง มาเป็นเครื่องสักการะบูชา เราก็กราบไหว้ แล้วก็สวดมนต์และเจริญกรรมฐานเจริญจิตภาวนาไป บุญกุศลมันก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าในขณะนี้ เรา ปฏิบัติ ไปพร้อมๆกันด้วยอิริยาบถนั่ง ซึ่งถือว่าเป็นอิริยาบถสำคัญในการประพฤติปฏิบัติ ในการปฏิบัติแต่ละครั้ง ก็ต้องกำหนดรู้ ให้เห็นอิริยาบถในการนั่งคือดูไปที่รูปของการนั่ง ว่าเรานั่งได้มั่นคง กายของเราไม่โยกไม่โคลงไปทางซ้ายไปทางขวา ไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลัง แต่กายของเรานั้น ยึดมั่น อยู่กับที่ไม่หวั่นไหว เหมือนกับเสาที่เป็นเสาบ้านเสาเรือน หรือเสาที่พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ทำการประดิษฐานพุทธศาสนาเอาไว้ ให้มันมีความมั่นคงหนักแน่นแบบนั้น เมื่อเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูก คือหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ ด้วยการเจริญอานาปานสติ มันก็จะทำได้ อย่างราบรื่นไม่ติดขัด แต่ว่าในการภาวนานั้น เรายังคง ภาวนาเพื่อที่จะกำจัดในส่วนของกิเลสให้หมดสิ้นไป กิเลสที่ว่านี้ก็คือความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรัก สวยรักงาม ความรักระหว่างหนุ่มสาว ความรักที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก ลูกกับพ่อแม่ ปู่ย่าตายายกับบุตรหลาน อย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อันเกิดขึ้นจากความรัก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า มีรักที่ใด ก็มีทุกข์เกิดขึ้นณที่ตรงนั้น แม้จะเป็นความรักระหว่างพ่อแม่กับลูกก็ตามที ที่ว่าเป็นความทุกข์ก็เพราะว่าเมื่อลูกเกิดมาแล้ว ถ้าลูก ไม่ได้อยู่สุขสบาย เช่นได้รับการเลี้ยงดูจากผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ดี ไม่ได้กินของที่มีประโยชน์ไม่ได้กินนมที่มีประโยชน์ไม่ได้กินสารอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย เราก็รู้สึกเป็นทุกข์ว่าลูกของเราทำไมจึงเกิดมาอาภัพเช่นนี้ ความทุกข์เกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ หรือบางทีลูกโตขึ้นมาแล้วได้ประพฤติผิดเสียหาย ทำให้พ่อแม่เกิดความอับอายพ่อแม่ก็เป็นทุกข์อีก มีหนำซ้ำลูกเมื่อเขาได้สติคืนมาเขาก็เป็นทุกข์ในฐานะที่เป็นลูกแล้วทำให้พ่อแม่เกิดความเศร้าโศกเสียใจ หรือบางครั้งบางทีลูก โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าถูกกรรมมาตัดรอนทำให้ลูกนั้นต้องตายจากเราไปก่อน เรานี่ก็คือผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ต้องสูญเสียผู้ที่เป็นคนรักก็คือลูกตายจากไป เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าความรักที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ย มันก็มีความทุกข์ของมันอยู่แบบนี้ตลอดเวลา นั่นแหละเราจึงต้องกำจัด จึงต้องพยายามทุเลาเบาบางในส่วนของความรักให้มันหมดสิ้นไป โลภโกรธหลงก็เหมือนกัน ให้เราทำความเข้าใจทำความรู้สึกไว้เสมอทุกครั้งที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมว่า เราจะขจัดรักโลภโกรธหลงนี้ ให้หมดสิ้นไปให้ได้ แต่การจะไปถึงระดับนั้นก็ต้องอาศัยความละเอียดของจิต อาศัยการประพฤติปฏิบัติที่มีความหนักแน่น มีความเข้มข้น มีความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติหนึ่งวันแล้วหยุดไปสองวันหยุดไปสามวันจึงมาปฏิบัติอีกทีหนึ่ง แม้เราจะไม่ได้นั่งหลับตา แต่ก็ขอให้เจริญสติอยู่ตลอดเวลา คำว่าเจริญสติ สติหมายถึงความระลึกได้ สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัวทั่วพร้อม ทำอะไรก็ขอให้มีความรู้ตัวทั่วพร้อม ในการ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เอาสติเอาสัมปชัญญะเนี่ยไปจับอยู่กับการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ให้มีสติอยู่เสมอ ถ้าเราทำได้แบบนี้อิริยาบถไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อย มันก็จะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ก็จะไม่เกิดความผิดพลาด คือกายก็ไม่ไปประกอบทุจริต ใจก็ไม่ประกอบทุจริตด้วยการคิดไม่ดี หรือแม้แต่วาจาคำพูดของเราก็ไม่ไปประกอบในส่วนของทุจริต ก็คือการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ก็จะไม่เกิดมีขึ้น เพราะฉะนั้นอยู่ที่การฝึกของเราเอง อยู่ที่การใส่ใจ อยู่ที่ เราต้องการที่จะให้เกิดผลมากน้อยเพียงใด เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ ให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้เอาไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติสืบต่อไป ตอนนี้ยังมีเวลาในการภาวนา ก็จะงดใช้เสียง ให้ผู้ปฏิบัติธรรมค่อยๆกำหนดภาวนาไป ตามอัธยาศัยจนกว่าจะสมควรแก่เวลา